ครั้งแรกของทั้งคู่ ใส่กันเต็มเหนียว เจมส์พระพรหมปะทะ ภูปลดล็อคiCloud
มายืนหน่อย นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
เจมส์มาจากไหน
ครับผมครับผม
เจมส์พระพรหมชื่อ
ภูครับ
ภู อยู่แถวไหน
แถวพระธาตุ
แถวพระธาตุโอเคครับอันนี้ได้กรรมการมืออาชีพมาช่วยนะครับ ภาษากันดีๆ ข้างๆกันดีๆข้างๆมายืนหน่อย
ด้วย
ข้างๆมาช่วยกันหน่อยเร็วนาท่าน
ด้วยตัดครับหลัง ด้วยตัดนี้ เดี๋ยวเฮ็ดการติดไหม
นี่
กอด จบ เจ๊ก่อนไหม บอกกันเลย จบ สวยสวยสวยเอาเลย สวยไหมเอาเลยสวยสวยสวย สวย เอาแบบนี้ ตัดเลยครับเลยเร็ว จบ อย่าเลยเปิดเลยเอาเลยอัพเลย สวยใส่ไปกอดกอด กอดกอดกอดเก๊ก กอดกอดกอด ปักแก้ก่อน ปักแก้ก่อนจบไป
สวยสวยอัพคัต สวยสวยนั่นแหละ
หยุดลื่นลื่นลื่น
จังหวะนี้ จบฝั่งตรงข้ามมือนะ สวยนั่นแหละอัพคัต
ใส่เลยแล้ว
แล้ว
จบ สวย
หยุด
สอนไหมสอนไหม
โอเค
ขอบคุณครับผม
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงบ้างอ่ะไม่ค่อยหาย
แต่อยากหาประสบการณ์ เหนื่อย
<laughs> เป็นไง
เหนื่อยดีอยากหาประสบการณ์เนี่ย
มันไหม
มัน
<laughs> เป็นไงภู
เออ
รู้สึกไงบ้าง
นิดหน่อยครับแบบวันนี้แบบนอนน้อย
นอนน้อย
แล้วก็แบบพื้นสนามลื่นเปียกมา
มันลื่น โอเค
ได้อยู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย โอ้โห
นอนน้อยแต่ไม่นอนนะครับ